ก็ถือเป็นประเด็น Talk of the Town เมื่อวานนี้นะครับสำหรับบริษัท Master Style จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น Master
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยราคาหุ้นปิดตลาดติดลบไป สิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับระหว่างวันนั้นรูดติดฟลอร์ไปแล้วนะ
อ่าใช่
แล้วก็ตีกลับขึ้นมาเหลือติดลบประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แน่นอนครับประเด็นมันก็สืบเนื่องมาจากกรณีการ รายงานการซื้อขายหลักทรัพย์บนกระดานรายใหญ่หรือว่า Big Lot ในตัวของหุ้น Master ซึ่งภายหลังเนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าผู้ที่จำหน่ายหุ้นเนี่ยออกมาเนี่ยคือในส่วนของ นายแพทย์ระวีวัฒน์มาศฉมาดลประธานกรรมการบริหารหรือประธาน เอ็กซ์คอม
ครับ
ก็คือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยนั่นแหละ
อ่า
ของของของทาง Master พอกระแสข่าวออกมาหนาหูมากขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ทางฝากฝั่งของ ซี อี โอ นั่นคือคุณลภัสรดาเลิศภานุโรจน์ก็ได้มีการแถลงข่าวด่วนนะครับก็เป็นลักษณะของการเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้มีการ ออสอบถามนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ข้อเท็จจริงในเรื่องของการขายหุ้น
อืม
นะของนายแพทย์ระวีวัฒน์หรือหมอเส
อ่าใช่
ก็ ชัดเจนตรงไปตรงมาตามนั้นเมื่อวานคุณลภัสรดาก็ก็ยอมรับนะครับว่าการทำรายการเนี่ยเป็นการทำรายการของหมอเสจริง
ใช่
นะเอ่อทีนี้มันมีข้อฉงนอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่า หมอเสเนี่ยเขาถือหุ้น Master อยู่ในสองบัญชี
อ่าใช่
บัญชีแรกก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งของ Master เลยนะครับก็เป็นชื่อนายแพทย์ระวีวัฒน์มาศฉมาดล
ครับ
อีกหนึ่งบัญชีเนี่ยมันอยู่ในรูปของกองทุนส่วนบุคคลที่ชื่อว่า In Glory Investment
อือฮึ
จดจัดตั้งอยู่ที่ฮ่องกง
ครับ
นะเมื่อวานคุณลภัสรดาบอกเป็นการขายจากบัญชี In Glory Investment
ฮะ
ซึ่งมันก็ตรงกับ ข้อมูลทางการข่าวที่เราได้รับมา
อ่าอ่า
นะว่าเป็น Glory เนี่ยแหละที่ขายหุ้นออกมาซึ่งคุณลภัสรดารับตามนั้นแต่เช้านี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
มีการรายงานข้อมูลต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะปรากฏว่าหุ้นที่ขายออกมามาจากหมอเสจริง
อืม
แต่มันมาจากบัญชีที่ชื่อระวีวัฒน์มาศฉมาดล
อืมบัญชีส่วนตัวเลย
อ่ะมันจะมีความย้อนแย้งกันอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง
ตรงๆครับ
อ่ะนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ขายทำไม
อือฮึ
แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรหรือไม่ จนส่งผลทำให้เนี่ยครับเกิดความกังวลต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้ที่ราคาหุ้น Master ยังลงไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะเอ่อเราจะไปสนทนากับคุณลภัสรดาเลิศภานุโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง
อ่า
Master ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับแล้วก็ทางนายแพทย์ระวีวัฒน์ขออภัยนายแพทย์ระวีวัฒน์มาศฉมาดลหรือหมอเสนะครับอยู่ด้านหลังของพี่สุประชัยกราบสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะโอเคเอาอย่างนี้ก่อนคุณลภัสรดาอันนี้ด้วยความเคารพนะราคาหุ้นเช้านี้เนี่ยมันยังลงไปอีก
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะนั่นเป็นการสะท้อนว่า นักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นที่เขายังมีความรู้สึก อาจจะยังไม่สะเด็ดน้ำนะจากการแถลงของคุณลภัสรดาเมื่อวานนี้ ก็คงจะต้องมาสอบทานกันต่อทีนี้เอาประเด็นแรกก่อนที่ดูแล้วมันอาจจะมีความขัดแย้งกันตามที่เกริ่นนำไปเมื่อสักครู่ตกลงใครเป็นคนขายหุ้นบัญชีหมอเสเลยที่เป็นชื่อนายแพทย์ระวีวัฒน์หรือ Ingory Investment เป็นคนขายออกมา
โอเคค่ะอันแรกเลยนะคะตามที่เราได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปนะคะก็เป็นขายออกจากชื่อของนายแพทย์ระวีวัฒน์นะคะโดยตรงทีนี้ค่ะถ้าเมื่อวานเนี่ยทุกคนจำได้นะคะตอนที่เราอ่ะเพิ่งลงเครื่องนะคะแล้วประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะก็คือมีการซูมนัดแถลงข่าวด่วน
ครับ
ดาวทวนจากคำถามนะคะแล้วดาวก็ตอบเลย
อืม
อ่า
ทันทีทำให้คนเนี่ยเอาไปบอกข่าวว่าจากอินกอรี่คือมันมีคำถามมาค่ะว่าขายจากอินกอรี่หรือเปล่านะคะ
อืม อืม
ดาวก็ถอดคลิปของตัวเองใช่แล้วดาวก็ตอบโดยที่ไม่ได้ทวนอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไร
อืม
โอเค
ก็ตามค่ะดาวต้องแจ้งก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนายแพทย์ระวีวัฒน์มาชมาดลหรืออินกอรี่อะค่ะตั้งแต่ตอนเราเข้า ไอ พี โอ อะเราแจ้งอยู่แล้วว่าแม้กระทั่งอินกอรี่เองเนี่ยก็คือถือหุ้นโดยคุณหมอเสร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นเวลาที่ดาวพูดเนี่ยค่ะสิ่งที่ดาวอาจจะไม่ได้เคลียร์ชัดเจนพอก็คือดาวมองว่าหนึ่งหรือสองเนี่ยก็คือคุณหมอเสคนเดียวกันดาวไม่ได้ specific ตรงนั้นแต่มันเกิดจากการตั้งคำถามมาก่อนอันนี้ก็ต้องขอโทษที่ทำให้มันมันคลาดเคลื่อนค่ะ
โอเค โอเคก็ clear cut ไปนะฮะแล้วก็มีการ declare ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าหมอเสคือ beneficiary ของของ Glory Investment ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เต็มเลย
อืม
โอเคทีนี้กลับมาที่หมอเสนะเอ่อก็ถามตรงๆขายทำไม หรือมันมีเหตุผลอะไรจึงต้องขายหุ้นออกมาครั้งนี้ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็อย่างนี้ครับขอบคุณนะครับเป็นผมว่าเป็นคำถามที่ทุกคนมักจะถามแล้วก็ผมว่าพี่ๆหลายคนก็คงพอดูจากราคาก็คงไม่นึกว่าผมจะขายและจะขายทำไม
อืม
ถูกไหม
ครับ
ขายไปก็ตัวเองก็เจ็บเอง
อืม
นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าพี่ๆดูว่าตอนที่จริงๆเราเราคงทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้นะครับโดยเฉพาะ คิว สี่ เนี่ยมันเป็นงบที่มันดีมากอยู่แล้วนะครับของปีที่ผ่านมาเนาะเราก็มั่นใจตรงนั้นนะครับ ในในช่วงที่ผ่านมาต้องต้องลองย้อนไปทุกคนลองค่อยๆไล่ไทำลายนะครับลองย้อนไปถึงว่า ตั้งแต่เรา mai มานะครับแล้วเราก็มาเข้า SET
อืม
นะครับ เอ่อหลายกองทุนเนี่ยก็อยากจะเข้าร้องแต่ mai แล้วนะครับเราก็ request ว่าขอให้เขาเออเข้า SET นะครับพอเรามาเข้า SET เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางพี่ดาวเองหรือว่าทาง ไอ อาร์ ก็ได้มีโอกาสไปโรดโชว์นะครับที่กองทุนได้เชิญไปที่ต่างประเทศเยอะนะครับ
อืม
ครับอ่าทีนี้หลายกองทุนเนี่ยก็อยากจะเข้าแต่ผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะครับมาตั้งนานแล้วนะครับนะครับมาตั้งนานแล้วนะครับทีนี้เมื่ออยู่ใน
อืม
process ที่ทุกครั้งที่ไปเนี่ยทุกกองก็จะถามว่าเอ่อ owner เนี่ยถือตั้ง เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับนะครับตัว founder ถือเยอะเพราะฉะนั้นขออยากให้ float มันน้อยนะครับผมเองก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ไปด้วยตัวเองนะครับนะทีนี้พอ float มันน้อยเนี่ยกองทุนก็ request มาอันนี้ผมว่ามองว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
ส่วนตัวผมว่าไม่ได้คิดอะไรเลยฮะก็แค่อ๋อกองทุนบอกอ๋อเพิ่ม float โอเคโอเคก็เป็นตามนั้นนะครับแต่ส่วนของแล้วพี่ๆคงทราบว่าเอ่อในเรื่องของการคุยเรื่องของกองทุนนะครับคงไม่ได้แบบเพิ่งมาคุยกันวันสองวัน
อืม
ใช่ไหมครับกองทุนก็ต้องมีเอาเข้า universe เอามาคุยเอามาดูเนาะส่วนผมเองก็ เอาว่าเป็นหุ้นเข้าตลาดตัวแรกอ่ะผมก็ จริงๆก็คุยกับทุกคนอ่ะใครคุยให้เขา commitment ได้นะครับให้เขามั่นใจได้เท่านั้นเองนะครับว่าสนใจในการลงทุนเป็น partner ไประยะยาวได้นะครับนะครับยิ่งช่วงหลังเนี่ยเรากำลังจะที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้พี่ดาวก็อยู่ทางอินโดนีเซียนะครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอตรงนี้จริงๆหลักๆนะเริ่มจุดเริ่มต้นแรกคือ free float คือเพิ่มเพิ่ม free float
อืม
นะครับทีนี้พอถึงเวลาถ้าพี่ลองสังเกตจากในกราฟไหมฮะณตอนที่คุยอ่ะผมอยู่ดีคงไม่มาขายในราคาสามสิบกว่าบาทหรอกสามสิบบาทผมก็แทบจะจุกแล้ว ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่มันตกลงไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับแต่เมื่อเมื่ออยู่ดีๆไม่รู้ว่าเป็นการเทขายใส่ลงมาตรงนี้ลงมานะครับผมก็ไม่รู้จะต้องต้องทำยังไงเมื่อ
อืม อืม
commitment ไปแล้ว
อืม
นะครับสิ่งนี้มันคือมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็น consequence ที่ตามมาเท่านั้นเองครับ
อืม
เราเราขออนุญาตเพิ่มเติมจากของทางคุณหมอค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยค่ะไม่ใช่ว่าแบบเราออกไปหาหรือว่าคุณหมอต้องการใช้เงินนะคะจริงๆถ้าเห็นโดยธุรกิจของทาง
อ่ะเชิญฮะ
MASTER เนี่ยค่ะเราเป็น cash cow อยู่แล้วนะคะแล้วก็เราอ่ะก็มีเงินสดตัวคุณหมอเองเนี่ยก็คือก็มีเงินมีปันผลอะไรให้ใช้ที่ที่ข่าวลือต่างๆออกไปว่าคุณหมอใช้เงินเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อย่างที่หนึ่ง
อืม
อย่างที่สองค่ะเป็น request จากทางกองทุนมาซึ่งจากการที่เราไปออกตั้งแต่เราอยู่ mai จนเราเข้าเซ็ตเราเข้า Universe ได้เขาก็เลยมีการขอแต่ทีเนี้ยพอราคาค่ะสองสามวันก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดมันเกิดอะไรไม่รู้กับหุ้นของ
อืม
MASTER มันก็ต้องมีการมา negotiate กันข้างหลังนะคะเพื่อให้มันเกิด win-win situation
อืม
ราคาหลายคนก็เลยเอาไปบอกต่อว่าเอ๊ะมันเลยน้อยกว่าช่วง ไอ พี โอ หรืออะไรหรือเปล่ามันเลยเป็นนานาจิตตังกันไปค่ะ
อืมโอเคเออทีนี้เราจะได้เห็นกันไหมว่าเอ่อสี่กองทุนใช่ไหมฮะที่ที่ว่ามาเป็นกองทุนมาจากสหรัฐอเมริกา
อืม แล้วก็
เอ่อ
ยุโรป
กับยุโรปเนี่ยเราเราจะได้เห็นชื่อกันไหมหลังจากนี้ว่าเป็นใคร
ค่ะ คืออันเนี้ยค่ะทางกองทุนเนี่ยอันเนี้ยเขาก็บอกว่าโดยโดยที่แบบเขาไม่ได้ซื้อจนติดสิบอันดับรายแรกอะค่ะ
อืม
เขาก็ขออนุญาตให้แบบเป็นความลับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของพวก mutual fund hedge fund นะคะแล้วก็ถ้าเกิดพี่ๆทุกคนทราบอะค่ะจริงๆโดยตัวคุณหมอเสเองเนี่ยเราจะมี
อืม
criteria ตั้งแต่การเลือก partner อยู่แล้วดังนั้นอันเนี้ยก็ต้องมีกองทุนที่ต้องตั้งใจที่จะศึกษาเราจริงๆ
อืม
ในทุกครั้งอะค่ะที่เราไปออกรถโชว์เนี่ยกองทุนกลุ่มเนี้ยค่ะมีประมาณสี่รายนะคะก็คือเข้าทุกครั้งทั้งสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงก็คือมาฟังเราตลอดรวมถึงมา visit ที่นี่ด้วยค่ะแต่ต้องขออนุญาตไม่ไม่ได้แจ้งชื่อตรงนี้ค่ะ
อืมอืม
คืออย่างนี้ครับทาง พี่สันครับคือ สมมติย้อนกลับไปเนี่ยลองลองทุกผมลองชวนทุกคนคิดนะครับย้อนกลับไปเนี่ยนะครับถามว่าใน moment นั้นเนี่ยที่ซึ่งกองทุนลึกผมเองก็คงไม่ไปทุบราคาดึงมาแล้วก็เพื่อจะมาขายกองทุนถูกไหมฮะถ้าลองคิดดูแบบมันมันมัน nonsense มากเลย
อืม
ใช่ไหมฮะนะครับทีนี้พอถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยเมื่อตกลงไปแล้วอะ แล้ว ทางนักลงทุนเนี่ยนะครับเรื่องกองทุนเขาก็มาศึกษาไปหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นว่าเออเฮ้ยทุกอย่างน่าจะดีนะครับเป็นเทรนด์ที่เขาสนใจทุกอย่างดีพอเขาศึกษาไปหมดแล้วอะฮะ
อืม
ผมเองจริงก็ไม่อยากจะเกิดหักว่าโอเคงั้นโทษนะราคานี้ผมไม่ขายแล้ว
อืม
อันเนี้ยอันนี้มันคือ
อืม
fact เพราะฉะนั้นมันพอผมก็ต้องตัดใจอยู่ดีว่าอ้าวเอาข้อที่หนึ่งเขาศึกษาไปหมดแล้วแล้วเขาก็สนใจยิ่งราคานี้ก็ยิ่งเขายิ่งสนใจ
อืม
ใช่ไหมฮะหรือสองคือผมจะไปขายในราคาสูงโดยที่ไม่อ้างอิงตามผมก็คงไม่อยากให้ใครเดือดร้อนจริงๆ
อืม
point มันคือแค่เนี้ยฮะครับผม
อืมอืม
อืมโอเคงั้นก็หมายถึงว่าเรากับสี่กองทุนนี้ก็คือตกลงปรงใจกันได้ที่ราคา
ครับ
สามสิบเจ็ด บาทก็คือเป็นราคาตาม execution เมื่อวานนี้ เอ่อถูกต้องไหมอันนี้คือราคาที่เขา happy ในการที่ที่จะซื้อนะครับโอเคเอ่อทีนี้มันมีกระแสข่าวนะฮะที่ก็แน่นอนพอมันเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นกับราคาหุ้นเนี่ยข่าวมันพรั่งพรูนะแล้วมันมามันมีหลายกระแสด้วยเออมีกระแสหนึ่งเขาระบุว่าหมอเสเองเนี่ยพยายามที่จะขายหุ้น MASTER มาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วตั้งแต่ระดับราคาประมาณ สี่สิบแปด บาทอะไรข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นอย่างไร
ครับมีต้องต้องบอกนะฮะทางกองทุนอะมีหลายคนนะครับต้องบอกมีหลายเจ้าที่สนใจทักเข้ามานะครับนะครับที่ทักเข้ามาแล้วยิ่งรู้ว่าตรงจริงๆแล้วเดี๋ยวพอเอ่อเรื่องเขาเรียกว่าคงเป็นเรื่องของในตลาดอะนะครับว่าพอถึงเวลาเนี่ยงบมันน่าจะดีนะครับจากเทรนด์ของลูกค้าจากอะไรก็ตามอะนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็แน่นอนอยากเข้ามาถือหมดนะครับผมว่านี่เป็น
อืม
point ที่สำคัญที่เราก็ต้องเลือกที่เราต้องดูว่าจริงๆแล้วหนึ่งคือ มันต้อง เขาเรียก balance หลายส่วนตั้งแต่ free float นะครับนะครับตั้งแต่ประมาณไหนช่วงไหนที่กำลังดีนะครับจริงๆคือแค่ประมาณนั้นเองครับครับ
อืมแต่ว่าถ้าวันนั้นขายได้ที่ สี่สิบแปด บาทสถานการณ์มันน่าจะดีกว่าเอ่อเหมือนกับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือเปล่า
ผมด้วยส่วนตัวผมอะครับถามว่า เอ่อถ้าในในวันนั้นจริงๆเนี่ยนะครับถามว่ามีคนขอมาขอมาขอบิ๊กลอตกับผมหลายคนหมายว่าทักมานะครับนะผมก็ยังผมยังบอกเลยโอ้โหราคาผมผมรู้อยู่แล้วว่ามันปีนี้มันจะ growth ยังไงใช่ไหมผมก็ไม่ได้รีบ
อืม
นะครับอันนี้ผมบอกปีนี้ผมก็ไม่ได้รีบทีนี้ปัญ
อืม
อืม
ปัญหาคือว่าพอมันเกิด situation เนี้ยผมก็ต้องเข้ามาคิดดูใหม่นะครับแล้วก็มาเขาเรียกว่ากล่าวกับสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับผมก็ไม่อยากไปตีโพยตีพายว่าโอ้ย้อนเวลาวันนั้นน่าจะน่าจะยอมขายในราคานั้นไป
อืม อืม
นะครับผมเองคิดว่ามองวันนี้ดีกว่าว่าเราจะทำอะไรแล้วก็
อืม
นะครับผมคิดว่าแล้วก็รวมถึง
ครับ
ผมเองถามว่าถึงวันนี้เองก็คงต้องลองงบนะครับเนาะให้ทุกคนเห็นได้ว่าเออจริงๆสุดท้ายเองอ่ะนะครับในฐานะแยกเรื่องของ business นะครับกับเรื่องของหุ้นนะครับสิ่งที่ผมถนัดคือเรื่อง
ครับ
business เพราะฉะนั้นในตัวนี้จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะครับผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้าย
อืม ครับ
แล้วและและอย่างครับพี่ซันผมอยากแชร์อย่างนี้ด้วยด้วยความ sincere นะครับถามว่าถ้าวันนี้เองเนี่ยผมมีโอกาสถ้าถ้าแม้ว่าใครอยากจะมาถือหุ้นเราเนี่ยแล้วถามว่าถ้าผมขายหุ้นไปให้กับใครก็ตามนะครับแล้ว
อืม
แล้วสุดท้ายจริงๆงบมันไม่มันมันไม่ได้ดีมันก็คงไม่ดีต่อเขา
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในการ
อืม
ในการทำให้มันโปร่งใสและทำให้ตรงไปตรงมาแบบนี้ผมว่าดีที่สุดครับ
อืมนะครับเอ๊ะคุณหมอครับผมถามด้วยความเคารพนิดหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเราตั้งเป้าจริงๆที่ที่ตกลงกับกองทุนหรือว่ามีความความต้องการที่จะขายจริงๆเนี่ย ตกลงมา สิบเอ็ด ล้านหุ้นเท่านั้นหรือหรือมากกว่านั้นฮะเพราะว่ามันมีกระแสข่าวอีกเช่นกันนะครับเอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะขายประมาณสัก ยี่สิบ กว่าล้านหุ้นนะฮะแต่สุดท้ายมันมาจบกันที่ สิบเอ็ด ล้านหุ้นอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับคุณหมอตกลงเราต้องการที่จะขายเท่าไหร่กันแน่
ครับนี้ฝากพี่ดาวตอบได้ไหมครับเนื่องจากว่าพอดีพี่ดาว process เป็น
ได้ค่ะ
ครับ
ซะส่วนใหญ่ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วค่ะก็คือคุณหมออะค่ะมีการให้โจทย์กับทางทีมงานค่ะว่าในเรื่องของการที่เราอะค่ะจะเพิ่ม free float เนี่ยขอให้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ห้าเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
คือใช่ค่ะแล้วก็ในสิ่งที่หลายๆคนหรือข่าวที่อยู่ในตลาดเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขา request มา
อืมครับ
นะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
โอเค
แต่เราทำรายการจบก็คือณแค่เท่านั้นค่ะอยู่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ค่ะ
นโยบายคุณหมอคือต้องไม่เกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็อยู่เนี่ยประมาณ สิบ กว่าล้านหุ้นเนี่ยนะที่ขายไปถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่า ทีนี้
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเป็นมีการตั้งออเดอร์จะบล็อกหุ้นขายกันเนี่ยคือมันเป็น request มาจากฝั่งผู้ซื้อว่าต้องการ ยี่สิบสามจุดห้า โอเค
อ๋อ
อันนี้ทำ
เดิม
ใช่ค่ะ
รายการผ่าน Finanza กับ Decker ถูกไหม
มีจริงๆเดิมมีมากกว่านี้ด้วยนะครับใช่ครับ ครับ
ถูกไหมโอเคอันนี้จะได้
ว่า
ยืนยันข้อมูลจะได้
แล้วก็
confirm กัน โอเค
อืม
อ่ะทีนี้ผมผมผมเรียนถามฉะนั้นตามที่คุณลภัสรดาพูดถึงว่านโยบายหมอเสลงมาคือไม่เกิน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าหลังจากนี้ก็จะไม่มีการขายหุ้นในลักษณะนี้ออกมาอีกแล้วถูกต้องไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
อืม
อืมเสียงคุณหมอเสจะเบาไปนิดนึงผมขออภัยนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
อาจจะรบกวน
อืม
ใช่ครับ
ท่านนิดหนึ่ง โอเค
ครับ
อ่ะทีนี้เพื่อความ clear cut ของทุกฝ่ายนะอันนี้เพราะผมเห็นเมื่อวานเนี่ยคุณลภัสรดาก็แถลงอยู่นานพอสมควรแล้วก็มีผู้สื่อข่าวเข้าไปสอบถามเออเป็นจำนวนมากแต่ดูแล้วอย่างที่บอกความรู้สึกเขาดูเหมือนจะยังไม่ค่อยสะเด็ดน้ำสักเท่าไหร่นักฉะนั้นเอาหนึ่งยืนยันไม่มีขายออกมาในลักษณะนี้อีกอย่างแน่นอนเพราะว่า free float ที่เราต้องการเนี่ยบรรลุเป้าแล้วนะฮะประเด็นนี้ยืนยันไหมฮะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
อ่ะมาประเด็นที่
อืม
โดนเลยไหม
สอง
ใช่ไหมมันดูกระตุกนิดหน่อย
อ่า
เชิญเชิญ
อ่าหมอเสได้ยินคำถามเมื่อสักครู่ไหมฮะ
ก็ได้ได้ยินแล้วครับผมฟังผมได้ยินครับพอดีเมื่อกี้เห็นมันเสียงมันขาดไป
ได้ได้แต่ยืนยันนะฮะว่าจะไม่มีการขายในลักษณะนี้ออกมาอีกแล้ว
ครับ
ครับผม
โอเคงั้นเอ่อประเด็นที่สองที่ลือกันว่าหมอเส
ครับ
ร้อนเงินต้องใช้เงินอาจจะมีการเอาหุ้นไปทำธุรกรรมอะไรนอกระบบอย่างนี้มีไหมฮะ
พี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นอนนะโอเค
เอาแค่กู้กู้ยังไม่กู้เลยพี่
อ่าโอเคนี่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
<laughs> ครับ ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นเชื่อมโยงอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่าบริษัทที่โอเคนะมันคนละ entity กันนะคนคนละบริษัทกันแต่ก็ถือว่ามีความเกี่ยวโยงในลักษณะฉันครอบครัวบริษัท ที อาร์ ซี Construction เขาอยู่ระหว่างการเพิ่มทุนแต่ดูเงื่อนไขของการเพิ่มทุนเนี่ยนะมันอาจจะไม่จูงใจผู้ถือหุ้นอื่นสักเท่าไหร่แต่ถ้า Family ต้องการที่จะเพิ่มทุนเพื่อให้บริษัทเนี่ยมันเดินหน้าไปไปได้มันก็ต้องใช้เงินเป็นเออเขาก็ลือกันว่าแบบนี้คือหมอเสมีการขายหุ้นแล้วก็จะเอาเงินไปช่วยฝั่งนู้นหรือเปล่าอันนี้ข้อที่สามนี้ ชี้แจงนิดหนึ่งฮะ
ก็ในเรื่องนี้นะครับผมก็ขออนุญาตว่าในบางเรื่องผมอาจจะเป็นเรื่องของ อ่าเรื่องของ personal นะครับนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในวันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ Master นะครับเราก็เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้เราทำอะไรไปนะครับแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับนะผมตอบในฝั่งของ
อืม
Master ตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดนะครับนะครับแล้วก็เรื่องของ เอ่อไม่ว่าจะเรื่องของการขายหุ้นใน personal ก็ตามนะครับผมว่าพี่ๆก็คงดูจากราคาพี่ก็รู้ว่าจริงๆผมยังไม่ได้อยากขายอยู่แล้วนะครับมันไม่มีเหตุนะครับผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สองสิ่งที่ควรต้องสำหรับผมนะครับสิ่งที่พี่ว่าถ้านักลงทุนกำลังดูว่าอยากจะลงทุนเนี่ยหรือกำลังกังวลใจเนี่ยลองดูแค่สองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือด้วยตัวพื้นฐาน
อืม
business เนี่ย
ครับ
นะครับพื้นฐาน business ที่มันมัน มันดีไหมนะครับนะครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับสิ่งที่เห็นโดยโดยผลประกอบการในการโตนะครับอันที่สองคือเรื่องของจริงๆแล้วเรื่องของการ free float เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามัน เวลาคนเราจะทำอะไรบางอย่างครับผมคิดว่ามันคงมีปัจจัยนะครับเช่นด้วยมันคงไม่ได้อาจจะมีเหตุผลเดียวก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าด้วยเหตุผลเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมนะครับถ้าเหตุผลสองสามเหตุผลเนี่ยมัน in line กันนะครับเช่นเพิ่ม float ได้ด้วยนะครับนะครับกับเรื่องอื่นเนี่ยผมจริงๆว่ามันก็สอดคล้องกันเท่านั้นเองครับ
อืม โอเคก็อันนี้ก็ทางหมอเสเข้าใจเรานะไม่มีเจตนาจะไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวแต่นี่เป็นกระแสข่าวที่เขาพูดคุยกันฉะนั้นก็เลยอยากจะให้มา
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
clear cut ตรงนี้ ประเด็นที่สี่
อันนี้เข้าเข้าใจเป็นอย่างดีครับนะครับพี่สันครับจริงๆมีถึงขั้นว่าลูกค้าเสียชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขอบพระคุณฮะประเด็นที่สี่
โหยาวเลย
<laughs>
<laughs> นะครับ
โอเค
ก็ก็
อ่ะ
ก็เต็มไปหมดจนถึงผมจะซื้อรถสปอร์ตอะไรเงี้ยก็มีครับก็ครับทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีสักคันเลยฮะครับผม ก็
โอเค
ครับ
ประเด็นที่สี่เขาบอกว่างบปีหกเจ็ดเนี้ยมันอาจจะมี อุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้นเช่นมันอาจจะต้องมีการ วัดมูลค่าทรัพย์สินที่เราซื้อมาแล้วอาจจะเกิดผลขาดทุน ในทางบัญชีอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้งบไม่ดีตรงนี้เท่าที่เราดูแล้วก็เท่าที่พอจะบอกได้นะเพราะนี้มันยังไม่ได้มีการแจ้งงบอย่างเป็นทางการนะเอ่อ มันยังไงฮะมันมีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุอะไรในลักษณะนั้นขึ้นไหมเรายังยืนยันในเป้าหมายเดิมไหม
จริงๆค่ะในในทุกข่าวรวมถึงบทวิเคราะห์จาก analyst หลายๆที่อะค่ะเป็นเป็นไปตามนั้นก็คือทุกอย่างอยู่ในส่วนของการ in line ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
อืม
ในส่วนของตัวรายได้หรือกำไรจริงๆแล้วตั้งแต่ Masterpiece เข้าตลาดมาค่ะทุกอันเนี่ยเราทำได้ตาม commit มาตลอดเลยนะคะไม่ได้มีอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์แล้วก็ในส่วนของ
อืม
Merger and Partner ค่ะแม้ว่าจะมีในเรื่องของตัว พี พี เอ นะคะตามที่พี่บอกเมื่อกี้แต่
ครับ
อืม
ท้ายที่สุดอะค่ะที่เรา commit ไว้ช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเนี่ยอันเนี้ยเราก็อยู่ในช่วงนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็คือถือว่าทุกตัวเนี่ยทำได้ดีแล้วก็แต่จริงๆแล้วต่อให้พูดยังไงคะพี่ๆก็ต้องรองบปีนะคะแล้วพี่จะเห็น
อือฮึ
อืม
เลยว่าไม่ว่าจะเป็นที่แบบคุยกันว่าเออ V Square กรวินเราซื้อแพงไปไหมเดี๋ยวพอเห็นกำไรที่มาค่ะหลังจากไทม์ไลน์ที่เราเคยบอกว่าพอเราเนี่ยลงทุนเสร็จปั๊บเราต้องมีเวลาในการปรับระบบปรับระบบเสร็จเราใส่ synergy กำไรจะเริ่มเห็นเดี๋ยว quarter สี่พี่ๆทุกคนจะได้เห็นตามนั้นเลยค่ะ
อืม
อืมอ่าก็ก็ดูเอาเบื้องต้นก็คือดูจากข้อมูลนะตอนนี้ก็คือยัง in line ตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้นะครับอืม
ใช่ค่ะ
อืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้เนี่ยเอ่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราคงจำกันได้ว่าหลายดีลหลายบริษัทด้วยกันที่ที่เข้าทำ เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่าเข้าไปในแง่ของการลงทุนอะไรต่างๆตัวนี้เนี่ย เอ่อปีนี้เนี่ยมันจะมีเพิ่มไหมถ้าดูจากตัวนี้ฮะ
ครับก็อย่างนี้ครับพี่ phase การลงทุนนะครับสำหรับผมมันแบบมีมันแบ่งเป็นสอง phase นะครับ phase แรกเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เอ่อการที่เราตอนที่เราเข้าตลาดนะครับใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเองต้องบอกว่าเอ่อตัวทาง business ที่น่าสนใจนะครับหลักๆนะครับหัวหาดแต่ละจุดเนี่ยเราก็ต้องปักหมุดไว้นะครับถ้า ถ้าลองนึกภาพง่ายๆสมมติถ้ามีจังหวัดหลักๆก็คงมีไม่กี่จังหวัดใช่ไหมฮะขอนแก่นใช่ไหมหาดใหญ่เชียงใหม่นะฮะมันก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าจังหวัดหัวหาดต่างๆถ้าถ้าผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับแน่นอนแหละว่าใน
อือฮึ ครับ
phase แรกแล้วก็เป็น phase ที่เราควรต้องดูว่าตรงไหนที่ดีนะครับแล้วก็เข้าไปจับจองนะครับหรือเข้าไปจอยใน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 คนที่ดี
อือฮึ
นะครับนะครับเพราะฉะนั้นผมเองเลือก partner ที่ทั้งธุรกิจดีนะครับที่มีจุดแข็งนะครับแล้วก็เป็น owner ที่เอ่อเป็นคนที่ตั้งใจนะครับแล้วก็ take ownership สูงนะครับส่วนใน phase ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น phase ของการที่เราเนี่ยนะครับเป็น phase ที่เรื่องของการ harvest นะครับเรื่องของการพัฒนาระบบนะครับการเข้าไป ทำให้เติบโตนะครับซึ่งในหลายๆที่เนี่ยเราตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าทุกที่มีการ growth ขึ้นนะครับเพราะว่า phase นี้เป็น phase ของการ harvest แต่ส่วนถามว่าจะมีตัวอื่นอะไรนะครับเพิ่มมาหลังจากนี้ไหมเนี่ยถ้าเป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่คงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องรีบหรือรีบทำในตอนช่วงนี้ครับขอบคุณครับ
อืมอืมอืมก็ก็ดูแล้วก็อาจจะมีแต่ว่ายังยังอาจจะยังไม่ใช่เวลาเพราะว่าเอ่อไอ้ส่วนที่ทำอยู่ไอ้ที่ลงไปก่อนนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นเรื่องการเก็บเกี่ยวตัวนั้นก่อนถูกป่ะฮะคุณหมอถ้าดูแบบนี้
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
คือคือถ้าเราขออนุญาตเสริมจากของคุณหมออะค่ะ strategy ในแต่ละเฟสมันต่างกัน
ฮะฮะเชิญฮะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยหลังจากเราเข้าตลาดมาเนี่ยหนึ่งเราเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมรายแรกสองเราปักธงไว้แล้วค่ะว่าเราอยากเป็น aesthetic แล้วก็ plastic surgery อันดับหนึ่งในเมืองไทย
อืม
ดังนั้นมันเลยต้องมีในเรื่องของการรวบตลาดก่อนนะคะ
อืม
พอเฟสถัดมาค่ะเรารวบตลาดแล้วเราก็ต้องเนี่ยค่ะทำนุบำรุง develop พวกเขาจนสามารถที่จะ generate รายได้แล้วก็ในเรื่องของการ take equity เพื่อส่งผลประโยชน์มาที่ Master แล้วก็ในเฟสถัดไปเนี่ยเราเลือกได้ช้าลงแล้วค่ะแต่คอนเซปต์ของเราเนี่ยปีนี้เราใช้คำว่า
อืม
regional company มันก็จะสอดคล้องกับที่เรากำลังเปิดตลาดต่างประเทศนะคะที่เราจะมีการปรับจาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่คือเป้าของรายได้จากต่างประเทศในปีนี้ เราก็ต่อด้วยค่ะว่าท้ายที่สุดเนี่ยบนยอดเขาของเราอะค่ะคุณหมอเนี่ยให้ target ไว้ว่าเราจะเป็น specialty hospital นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็มี opportunity ที่มาคุยกับคุณหมอแต่มันก็จะค่อยๆจัดเรียง priority ตามลำดับไปค่ะ
อืมอืมอืม
ในเชิงของ business ก็ได้ตอบไปตามนี้นะครับขอบคุณนะครับ
อ่า
อืม
โอเคฮะ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็เป็นทางด้านของนายแพทย์ระวีวัฒน์มาศฉมาดล
อืม
ประธาน เอ็กซ์คอม แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Master รวมถึงคุณลภัสรดา เลิศภานุโรจน์นะครับ ซี อี โอ ของทาง Master ก็เป็นสองผู้บริหารสูงสุด
อ่าใช่
แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการขายหุ้นตรงนี้โดยตรงในส่วนของมอเส
อ่าใช่นะครับ
ก็สี่ประเด็นหลักๆแล้วนะครับที่
อือฮึ
วันนี้เราก็ได้ตั้งคำถาม แต่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นสี่คำถามที่ สังคมหรือว่านักลงทุนเองอาจจะมี ความคลางแคลงใจหรือว่าความสงสัย
อ่า
หรือความใคร่อยากจะรู้
ครับ
มากที่สุดเรื่องแรกนะ
อือฮึ
จะมีขายออกมาแบบนี้อีกหรือเปล่า
อ่า
ก็หมอเสบอกนโยบายคือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นที่ทำรายการมาเนี่ยมันก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะฉะนั้นยืนยันจะไม่มีรายการในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก
อ่าครับ อ่า
นะฮะเอ่อสองนะเรื่องของความ ร้อนเงิน
อืมร้อนเงินอ่า
อืมอันนี้ยืนยันไม่มีแน่นอน
ไม่มีนะครับอือฮึ
นะฮะ เอ่อสามนะเป็นเรื่องของว่าเอ๊ะต้องไป ช่วยเหลือในเรื่องของ Family Matter ก็คือเรื่องของครอบครัวหรือเปล่า
อืม
เพราะอีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะทาง ที อาร์ ซี Construction อันนี้ด้วยความเคารพเลยนะ ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงเพื่อให้ มันเกิดประเด็นใดๆนะอันนี้ก็เพื่อฉายภาพแล้วมันเป็นกระแสที่เขาลือกันจริงๆนะก็คือว่า
อ่า ครับ
Master เอ่อ ที อาร์ ซี เนี่ยกำลังเพิ่มทุนอยู่แต่ดูเงื่อนไขการเพิ่มทุนอาจจะไม่จูงใจ
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ แผน ยุทธศาสตร์ของ ที อาร์ ซี ขับเคลื่อนต่อไปได้มันมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินทุน
อืม
Family ก็อาจจะต้องยอมเพิ่มทุนเข้าไป หรือไม่แล้วก็ทางหมอเสก็เลยอาจจะต้องมีการขายหุ้นเราไปช่วยเหลือกัน
อ่า
นะอันนี้ไม่มีเจตนาจะไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวนะฮะ
อืม อืม
แต่ก็มันเป็นกระแสข่าวมาฉะนั้นก็เอาให้มันชัด
ครับ
เคลียร์คัดให้ได้
อืม
ซึ่งประเด็นนี้ก็ยืนยันว่าไม่มี
อ่าไม่มีนะครับ
นะฮะที่ว่าจะต้องขายหุ้นแล้วไปช่วย
อืม
ส่วนเรื่องที่สี่
อืม
มันจะเกี่ยวข้องกับผลประกอบการ
อ่า
ว่าเอ๊ะมันจะมีการบันทึก ไอ้ผลขาดทุนอะไรทางบัญชีจากการไปทำ เอ็ม แอนด์ พี ก็คือการไปซื้อกิจการเข้ามาก่อนหน้านี้หรือไม่
อ่า
ก็ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเป็นตัวเลขที่ทาง MASTER นั้นเคยชี้แจงแถลงไขเอาไว้อยู่แล้วว่าตามประมาณการน่าจะ
อืม
มีในส่วนนี้ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ล้าน
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
ก็ยังมั่นใจนะฮะว่าทุกอย่างมันจะออกมา in line ตามที่ให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้
อืม อ่านะครับแล้วก็เรื่องของแถมเรื่องของการขยายธุรกิจเรื่องของการ เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติมอันนี้ก็ได้ยืนยันกับ
อืม
ทางทั้งสองผู้บริหารนะครับว่าอันดับแรกคือเฟสแรกเนี่ยมันจบละในเรื่องของการรวบแต่ว่าเฟสสองเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งก็ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะขยับขยายในแง่ของการทำ ธุรกรรม เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่าการเข้าไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะตอนนี้ก็รอในแง่ของการปรับ ระบบในแง่ของเฟสแรกก่อนนะครับ
ก็สุดท้ายนี้นะฮะ เอ่อ เราคงไม่ใช่ผู้ตัดสิน
ครับ
ว่าอะไรมันเป็นอะไรมันคืออะไร
อ่า
ก็นักลงทุนนะแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยมันจะเป็นการสะท้อน เอ่อ แล้วเป็นการบ่งบอกถึงการตอบรับ
อืม
ถึงการเกี่ยวกับการชี้แจงของหมอเสและคุณดาว
ครับ
เอ่อ ซี อี โอ ของ MASTER เมื่อสักครู่นี้ก็ลองพิจารณาข้อมูลกันดู
อืมอ่านะ
แต่สิ่งที่ท่านอยากรู้เราถามให้หมดละ
อ่าถามให้ละถามให้ละนะครับ
แล้วถามกับเจ้าตัวโดยตรง
ใช่
นะ
ครับ
เอ่อทีนี้มันจะมีนิดหนึ่งเมื่อครู่ เข้าใจทางฝั่งผู้ขายเนี่ยเขาอาจจะเปิดเผยชื่อผู้ซื้อไม่ได้
อืม
มันก็เป็นเงื่อนไข ในส่วนของการทำธุรกรรมตามปกติแล้วนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็เชื่อว่าเพราะเข้าสี่กองทุนเนี่ย
อืม
ซื้อไป สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าใช่ไหม
อ่า สี่เปอร์เซ็นต์กว่า
มันก็จะตกกองละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ด้วยเงื่อนไขในปัจจุบันนี้
ครับ
สำหรับผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นเกินกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อ่าอ่าอ่า
จะมีชื่อติดอยู่ในทำเนียบผู้ถือหุ้นรายใหญ่
อ่าใช่
ที่รายงานอยู่ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ถูกต้องไหม
อ่าถูกต้องใช่ครับ
อ่างั้นถ้าบอกว่าเฉลี่ยแล้วเจ้าละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ชื่อมันก็ควรจะขึ้นนะ
อ่าอ่าควรจะขึ้น
เมื่อมีการปิดสมุดทะเบียนเอ่อเกิดขึ้นซึ่งการปิดสมุดทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาหลังจากการแจ้งงบ
ครับ อืม
เพราะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของประชุมสามัญ
อ่า
หรืออาจจะมีเรื่องของการจ่ายปันผล
อ่าใช่ใช่
คือตัดเมื่อไหร่ที่มีการขึ้นเครื่องหมาย X
อืมอืม
จะเป็น เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม หรือ เอ็กซ์ โอ
อ่าฮะ
นะพวกนี้มันต้องมีการปิดสมุดทะเบียน
ใช่
แล้วก็รายงานชื่อผู้ถือหุ้นออกมา
อืม
งั้นเอาละถ้าตามที่เขาให้ข่าวไว้ เป็นกองทุนจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปใช่ไหมพี่สุประชัย
อ่าใช่สี่กองทุนนะฮะจากยุโรปและอเมริกานะครับ
ก็ที่ว่าจะมาลงทุนระยะยาว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือหกเดือนขึ้นไปหรือเปล่าผมเห็นตัวเลขอยู่แบบแบบ
ก็มีความตั้งใจหกเดือนถึงสิบสองเดือน
หกถึงสิบสองเดือน
อ่า
ฉะนั้นถ้า พี่ๆกองทุนที่มาเนี่ยจะลงหกถึงสิบสองเดือนจริง
ครับ
เราคงจะต้องได้เห็นอย่างน้อยหนึ่งชื่อนะ
อ่าอย่างน้อยหนึ่งชื่อ
นะที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากทำเนียบผู้ถือหุ้นใหญ่ในปัจจุบันฉะนั้นท่านผู้ชมก็ รอช่วยกันดู
อ่านะ
คืออย่างน้อยหนึ่งชื่อเพราะถ้าเกิดสมมติเป็นลักษณะว่ากองหนึ่งเหมาไปเลย
อืม
สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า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 
ใช่ไหมฮะ
ครับ
และอีกสามกองได้ไปเจ้าละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง
อ่า
ไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมันจะไม่ขึ้น
อ่าจะไม่ขึ้นจะไม่เห็น
มันจะขึ้นมาแค่ สามจุดเจ็ด
อ่าใช่
แต่ยังไงมันต้องมีสักกองแน่นอน
อ่าต้องเห็นสักกองหนึ่งเออ
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เออ
หรือจะเป็น
เออ
สอง หนึ่ง
อ่า
ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า
อ่าอ่าเออเออนะ
อะไรอย่างเงี้ย นะมันมันต้องเห็น
มันต้องเห็นมันต้องเห็น
งั้นถ้า พี่เขาจะลง หกถึงสิบสอง เดือนจริงชื่อพี่เขาต้องโผล่นะ
อ่าอ่าเพราะมีตุมีนานี่มันยังไม่ถึงหกเดือนนะ มีนายังไม่ถึง
ชื่อเขาต้องโผล่นะ
ต้องโผล่ต้องโผล่เออ
โอเคตามนั้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอดูรอดูฉะนั้น
อืม
ก็ ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนว่าโครงสร้างผู้ถือหุ้นปัจจุบันเป็นอย่างไร
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า